พนักงานสอบสวนสภ.ปราณบุรีค่ะคุมตัวนายวันชัยแสงขาวผู้ต้องหาที่ฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีบนรถไฟมาฝากขังที่ศาลจังหวัดหัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งศาลก็ได้อนุญาตให้ฝากขังซึ่งขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้คุมตัวนายวันชัยไปยังเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วค่ะ พนักงานสอบสวนสภ.ปราณบุรีควบคุมตัวนายวันชัยแสงขาวอายุ ยี่สิบสอง ปีพนักงานรถไฟที่ก่อเหตุฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีบนรถไฟก่อนโยนทิ้งออกจากหน้าต่างมาฝากขังที่ศาลจังหวัดหัวหินในผลัดแรกแล้วท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดพร้อมกับมีการแจ้งข้อกล่าวหาหนัก สี่ ข้อหาประกอบด้วยข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาลักทรัพย์และพรบยาเสพติดให้โทษ โดยคำร้องระบุว่าการสอบสวนผู้ต้องหายังไม่แล้วเสร็จยังต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติมการตรวจสอบทะเบียนประวัติอาชญากรของผู้ต้องหาและตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จึงขอฝากขังผู้ต้องหาไว้ก่อนเป็นเวลา สิบสอง วันนับจากวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ซึ่งในท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญและเป็นที่สนใจของประชาชนหากผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวอาจหลบหนีศาลพิเคราะห์แล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ซึ่งในวันนี้ไม่มีญาติของนายวันชัยมายื่นประกันตัวแต่อย่างใดศาลจึงออกหมายขังมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มารับตัวนายวันชัยขึ้นรถเรือนจำออกจากศาลจังหวัดหัวหินไปคุมขังยังเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วสำหรับบรรยากาศก่อนการคุมตัวในวันชัยมายังศาลจังหวัดหัวหินนั้นในช่วงเช้าไม่มีกลุ่มญาติของผู้ตายมาที่สภ.ปราณบุรีแต่อย่างใดซึ่งตำรวจมีการวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รายงานความคืบหน้าของคดีไปยังพลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อรับทราบรายละเอียดของคดีตั้งแต่ช่วงเช้า สำหรับคดีนี้นะคะมีคณะพนักงานสอบสวนรวมสิบท่านด้วยกันค่ะโดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนซึ่งหนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนในสภ.ปราณบุรีค่ะก็ระบุนะคะว่าผู้บังคับบัญชามีการเร่งรัดคดีนี้ค่ะให้มีการสรุปสำนวนเพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหาต่อพนักงานอัยการให้ได้โดยเร็วค่ะสุวิชานแก้วยังถ่ายภาพสุพัฒนาบุญธรรมทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานจากศาลจังหวัดหัวหินค่ะ